ก็แฟนฉันรูปหล่อ แฟนฉันรุ่นใหญ่ สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอมอีกเช่นเคยนะคะ ไม่ได้มา review โทรศัพท์มือถือ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นคิวของ Accessory กันบ้างนะคะ พอดีว่าได้เป็นสายชาร์จจากทาง magbolt มา review นะคะ ตัวนี้นั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้สิ อันนี้เป็นซองนะคะที่เขาใส่มาให้ อาจจะแบบเฮ้ยตกใจทำไมมันไม่มาเป็นกล่องนะคะทำไมเป็นซอง พอดีว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในเว็บไซต์ของ Kickstarter ค่ะ ที่เป็นเว็บที่ระดมทุน เพื่อให้คนที่มีไอเดียในการที่จะทำพวกอุปกรณ์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะระดมทุนกันเพื่อทำอุปกรณ์ชิ้นนั้นออกมาจำหน่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในเว็บ Kickstarter นั่นเอง แต่ว่าทำไมสายชาร์จเส้นนี้เนี่ยมันถึงไปอยู่ในเว็บ Kickstarter ได้เนี่ย แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่เจ๋งแน่นอน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไป review พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ สำหรับสายชาร์จเส้นนี้นะคะ ลักษณะของสายชาร์จเนี่ยเป็นสายถักสีเทานะคะ ข้อดีของสายถักก็คือมันไม่พังง่ายๆ ไม่หักง่ายๆ เหมือนกับสาย lightning ที่เราใช้กันแบบในปัจจุบันนะคะ ง่ายต่อการเก็บด้วยม้วนๆๆๆนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ติดเอาไว้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหัวของมันเนี่ยถอดออกได้นะคะ ถอดออกได้แบบนี้ นะคะ ก็จะเป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบไปที่ โทรศัพท์มือถือของเราอันนี้นะคะ เสียบไปที่ iPhone เหน็บไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ง่ายมากๆ ก็คือเสียบไว้กับตัว iPhone ตลอดเวลา เวลาที่เพื่อนๆกลับมาบ้านใช่ไหมคะ เสียบปลั๊กตัวนี้เนี่ยทิ้งไว้ที่บ้าน เอาอะแดปเตอร์กับสายเนี่ยเสียบทิ้งไว้ที่บ้านเลย พอเรากลับมาบ้านปุ๊บก็ ดูดกับแม่เหล็กไปอย่างนี้สามารถชาร์จแบตได้ทันทีนั่นเอง โหยอย่างนี้ใช้ได้แต่ iPhone หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมมีแต่สายของ iPhone ไม่เลยตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone เดี๋ยวจะลองเสียบที่ตัว Android ให้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวนะคะ ไม่ต้องใช้หัวแยกเลย คือหัวนี้หัวเดียวเนี่ยเสียบได้ทั้งช่อง microusb แล้วก็ช่อง lightning เลยนะคะสำหรับตัวนี้สำหรับตัว Android นะคะ เสียบแล้วเนี่ยมันจะไม่แนบสนิทเหมือนกับตัว iOS นั่นเอง แต่คือชาร์จได้เหมือนกันนะคะ ก็เสียบค้างเอาไว้แบบนี้แล้วก็เอาตัวสายเสียบถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะชาร์จแบตนั่นเองสำหรับข้อดีอันอื่นๆนะคะ นอกจากในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วนะคะแล้วก็ยังสามารถรองรับทั้งโทรศัพท์ iPhone โทรศัพท์ Android นะคะ สายชาร์จนี้เนี่ยยังรองรับ fast charge ด้วยนะคะ ชาร์จได้ max สุดๆเนี่ยอยู่ที่ 2 แอมป์นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับสายชาร์จจากทาง magbolt ตัวนี้นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจแล้วก็อยากได้เนี่ยสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ของ Kickstarter นะคะ พิมพ์ชื่อนี้ลงไปได้เลยนะคะสำหรับราคาที่มีขายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ 19 เหรียญนั่นเอง เพื่อนๆก็จะได้เป็นตัวหัวตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นสายชาร์จที่เป็น magnet ตัวนี้ไป ในราคา 19 เหรียญนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อในราคาที่บวกไปอีก 15 เหรียญเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราจะได้ตัวนี้อีก 1 เส้นนะคะ ทั้งตัวอะแดปเตอร์เองตัวนี้ตรงหัวแล้วก็ตัวสายชาร์จด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่สนใจก็ลองเข้ากดเข้าไปดูแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแอมต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ